เอานะฮะก็สวัสดีเพื่อนๆที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง 151 แล้วก็อยู่กันในเกม ROV กันอีกแล้วนะเพื่อนมาสำหรับวันนี้ก็จะเป็นทางด้านฮีโร่อย่างหยาดนะไอ้หนุ่มน้อยกับผู้กันซิ่งของเขาเรียกได้ว่าเป็นฮีโร่อีกหนึ่งตัวที่สามารถหยิบไปป่าหรือว่า offlane แล้วแบกได้แน่นอนนะตัวนี้ผมเชื่อว่าถ้าคนเล่นเป็นนะยังไงก็แบกได้
No. No!
แน่นอนนะแต่ว่าไม่ใช่ผมแล้วหนึ่งนะคือ
Not what I want.
ผมเล่นหยานนะผมรู้สึกว่าตัวมันเล่นยากยังไงไม่รู้นะอันนี้สำหรับผมคนเดียวนะเท่าที่ผมเล่นแล้วลองประเมินฝีมือตัวเองอะผมติดแค่จังหวะเข้าทำอย่างเดียวเลยผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันต้องเล่นยังไงต้องเล่นจังหวะ2เหรอครับหรือว่ากด ulti แล้วดักรอในพุ่มแล้วก็ ulti ยัดสวนอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้นะว่าตัวนี้จะเล่นยังไงนะครับสำหรับใครที่มีความรู้ในการเล่นหยานนั้นเพื่อนก็เอามาแชร์กันได้นะจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับเอาโอเคมาโฟกัสกันในส่วนของตัวเกมกันบ้างดีกว่านั้นเพื่อนตานี้ผมก็ชนเป็นทางด้านลิงด้วยนะแต่คิดว่าน่าจะไหวนะถ้าชนกันในเลนเนาะแต่ผมว่าผมกับลิงนี่ยังไงก็ต้องแข่งกันหาตังค์มากกว่ามา 1-1 กันนะเพราะว่าลิงกับผมอะตัว late ทั้งคู่เลยครับ late game นี่แบกได้ทั้งคู่เลยนะไม่ว่าจะลิงหรือหยานครับลิงก็จะเก่งแบบประมาณว่าล้วงแนวหลังครับหยานก็จะเก่ง teamfight นัวๆเนาะ โอเคผมก็มาเคลียร์ creep เลนต่อนะเมื่อกี้เห็นลิงแวบๆด้วยนะเขาน่าจะรอเคลียร์ creep อยู่แต่ก็ตอดเขานิดนึงครับปึ๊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 บให้เขาแบบรับ wave ยากขึ้นนะเพื่อนแบบขู่เขานิดหน่อยนะเขาจะได้ไม่เหลิงนี่ นิดนึงครับนิดนึง offlane มันต้องประมาณนี้ครับพยายามแบบข่มศัตรูไว้ก่อนนะเพื่อน ไม่งั้นนี่ถ้าเขาเหลิงมาเราจะเป็นฝ่ายที่เสียเหลี่ยมได้นะ โอเค มารับกลางให้เพื่อนเรียบร้อยครับตรงนี้เพื่อนก็ไม่ได้มารับนะผมเลยมารับเต็มๆคนเดียวเลย เลนบนเหมือนจะดันอีก wave หนึ่งนะผมก็ต้องไปรับครับแต่จริงๆจะเลือกไม่รับก็ได้นะครับเลือกลงไปเลนล่างเพื่อไปเติมแล้วก็เล่นมังกรใหญ่นะผมคิดว่าอาจจะได้ผลเหมือนกัน ในกรณีที่ทีมเราชนะ fight หรือว่าได้มังกรนะครับเพื่อนๆโอเคแต่ผมเชียร์ให้ไปเติมมากกว่ามาเคลียร์นะผมว่าไปเติมยังไงเราก็มีสิทธิ์ชนะ fight แล้วเกมมันจะนำอ่ะ โอเคลุยต่อฮะตรงนี้เหมือนจะมี fight ครับลัมเบอร์ยกสวยนะลิงยังไงแล้วทุบกลับมาโอ้โหเหมือนรู้ใจโอเคอเลสเตอร์ล็อกต่อแล้วผมมาตีไปหนึ่งทีตรงนี้ยังไง ด้วยความที่เป็นทูเลนครับต้องเข้าใจเขานะว่า skill แบบปริงประมิงประมากจับตัวยากจริงๆครับ เฮ้ยตรงนั้นใครโดนลัมเบอร์โดนปิดไม่รู้จะรอดหรือเปล่าแล้วมูหลาเราหิวจัดนะโดนทูเลนเก็บคาบ้านไปเลยตรงนี้ลัมเบอร์ก็ไม่รอดอีกหนึ่งหน่วยโอ้โห บอกเลยว่าวิกฤตแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็ 1-3 ไปแล้วนะ ทีมผมก็เรียกได้ว่าโดนกันแบบระเนระนาดเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราก็ save ฟาร์มของเราไปแล้วกัน save ชีวิตบวกฟาร์มต่อ เพราะผมคิดว่ายังไงหยานี่ก็เป็นฮีโร่ที่แบกได้ในช่วง late game นะ ถ้าเราไม่ไปตายก่อนแบบมั่วๆนะครับ โอเค ตรงนี้ลิงเหมือนจะเคลียร์ wave บนผมต้องไปไล่เขาหน่อยไม่งั้นเขาจะเคลียร์ฟรีนะ โอเค การเคลียร์หนึ่งครั้งก็ต้องเสียเลือดหนึ่งหลอดนะ นิดหน่อยครับ ต่อนะให้ลิงเขาใจเสียแล้วเลนล่างเหมือนจะมีประเด็นทางสังคมกันหรือเปล่าครับ บอกเลยว่าเดือดแน่นอนนะ แต่เหมือนจะเป็นอ๋อ3-3ครับ ไม่รู้ว่าใครจะชนะนะ อ้าวทูเลนไปเติมก็4-3แล้วครับมูลาด run run เพื่อน run run ไปให้ทัน เดี๋ยว team fight แพ้ โอเค มูลาดเราไปเติมเรียบร้อยครับ ยอนนี่น่าจะฉีกหนีออกมาได้ สวยไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นมาอุ๊ยยอนไม่กลับเหมือนจะมีการปะทะกันต่อเรียบร้อยครับเปด้าอลิสเตอร์เราโดนเก็บไป แต่ว่าตอนนี้หยานผมก็ฟรีที่เลนกลางอยู่โอเค แลกกลางไม่รู้คุ้มหรือเปล่านะ เสีย 2 ตัวแต่ว่าได้มา 1 ครับ แล้วก็ป้อมกลางอีก 1 เนาะน่าจะพอหยวนๆกันได้อยู่มั้งเออผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็มารับ creep เหมือนเดิมนะ ช่วงต้นเกมจะเอื่อยๆหน่อยนะครับเพื่อนๆฮีโร่ตัวนี้นะ <laughs> ไม่ค่อยจะมีบทเท่าไหร่นะครับ ก็จะน่าเบื่อนิดนึงนะครับ แต่ผมรับประกันเลยว่า late game ผมจะแบกเพื่อนๆให้ได้นะ ตรงนี้เลนบนเคลียร์เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าลิงก็มาการบนได้อยู่ดีนะ โอเค ตัดภาพไปตอนที่ผมเริ่มมีของแล้วได้ kill เลยแล้วกันนะเพื่อน ไม่งั้นมันจะเป็นการฟาร์มที่นานเกินไปครับ แล้วตรงนี้เก็บมาเป็นทางด้านตูเลนเรียบร้อยนะ สวยผมแต่เรียกได้ว่าตอนนี้สกอร์เราไม่ค่อยจะดีเลยนะครับเพื่อนๆ3-7เนาะยังโดนทีมเขานำอยู่ แต่ถ้าสังเกตให้ดีนี่ทีมผมแบบได้ป้อมเยอะจัดนะ เออไม่เป็นไรแลกกันไปครับเขาได้สกอร์ผมได้ป้อม ผมว่าผมคุ้มกว่านะ เกมมันจบที่ป้อมอยู่แล้วครับ โอเคเมื่อกี้เพื่อนเราก็แลกๆกันไปนะ ตรงนี้ผมก็มารับจบป้อมล่างไป ชิวๆครับ โอเค น่าจะสลับเลนกันแล้วนะ เพราะว่าลัมเบอร์เขาไปเลนบนเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ผมเซตของมาไม่ได้จะออกตัดเลือดนะเพื่อนเพราะว่าตัวนี้ไม่มีอะไรให้ตัดนะครับ ที่เห็นนี่ก็มีเทนแค่ตัวเดียวเองนะเพื่อนแต่ผมว่าไม่น่าจำเป็นขนาดนั้นนะครับ ก็เลยไม่ออกดีกว่าเนาะตัดเลือด ตรงนี้เป็นทางด้านของทูเลนเข้ามาเปิด buff ฟ้านะครับ แต่ว่าต้องให้เขาไปนะ เพราะว่า back เขาหนาจริง ๆ นะ โอเค เราก็ตาม step offlane ครับ อยู่อย่างคนเหงาๆ เคลียร์ creep ทำ wave ไปเพื่อนนะ เมื่อกี้ใครยิงอะไรแวบๆหรือผมตาฝาด อ้าว ไอ้เจ้าทูเลนนี่เองนะ ก็มาลองดูกันว่าจะปิดเขาได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเขาจ่าย skill หมดผมพนันได้เลยว่าต้องเดินมาทางนี้แน่นอน แล้วจังหวะนี้เคาะไปหนึ่งที ulti ตาม โอเค แต่ว่าสไลด์ออกมาก่อนไม่สามารถปิดได้ เฮ้ย เราหันมาบวกแบบนี้โอเคไม่รอดนะ ผมเก็บทูเลนไปได้โอเคสวยฮะยังอุตส่าห์จะหันกลับมานะทูเลนเขาคิดว่าเขาน่าจะสวนผมได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเวล 11 แล้วนะ อาจจะยังไม่ 12 ครับ แต่ผมบอกเลยว่าแค่หยานแบบ ulti level 2 นี่ก็เริ่มจะพังอาจได้แล้วนะเพื่อน ไม่ต้องรอถึงเวล 12 ครับ โอเค ตรงนี้ เอ้ยเอาเอ้ย เกม bug เปล่าเดินติดคือ โอ้โหลิเลียได้ป้อมฟรีแถมรอดชีวิตไปอีกหนึ่ง จะรั่วกับตัวเองนะครับ ตรงนี้โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยไปเอาคืนใหม่เนาะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ทางด้านป้อมบนนะครับ ที่เรายังไม่ได้อะไรเลยเนาะเพื่อนเราก็น่าจะพยายามเจาะกันอยู่แหละ แต่ว่าน่าจะยากครับ โอเค creep กลางเข้าแต่ผมไม่กล้าเดินไปตีว่ะ คิดว่าเขาน่าจะแบ่งกำลังมากันกัน เรียบร้อยแล้วมั้งไม่มีเหรอ ไม่มีใครมากันกลางเลยว่ะอ๋อมีลิเลียมาครับ แต่มาช้าถ้าผมไปตาม creep แล้วก็ไปตีนี่น่าจะได้ละป้อมกลาง โอเคไม่เป็นไรครับอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดินมาเลยเพื่อน ดูได้ไงปึกตันไปก่อนสวยครับ ตรงนี้นิ่มๆเลยนะทูเรนหนึ่งตัว และยังไงครับเทรนโอ้โหไม่ได้นะเขาอยู่ในบ้านนะไม่อยากเข้าไปลำในบ้านนะ ต่อให้ตัวมันจะแบบโกงแค่ไหนในช่วง late game นี่ ปะทะในป้อมก็ไม่ค่อยใช่อะไรที่ดีเท่าไหร่นะเพื่อนๆโอเค มาหมุนๆควงๆ skill ขู่เขาไปให้ยอนได้บ้านก็โอเคแล้วนะ ผมว่าสวยแล้วครับช็อตนี้ ไปครับลุยต่อไม่รู้ว่าจะเอาอะไรยังไงกันดี Dark Slayer ก็น่าสนนะ แต่ว่า เพื่อนเราจะเอากันไหมเนี่ย ถ้าเอาผมจะได้เปิดให้เขารอนะอ่ะผมเปิดไปก่อนแล้วกันเฮ้ยแต่ว่าเหมือนเพื่อนผมก็จะได้แบบ ได้ตีบ้านกันนะผมว่าผมไปเติมดีกว่านะครับ บางทีแยกมาแบบนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แล้วมูลาดไล่บี้หน้าทูคองสวยครับ แล้วเก็บมาได้นะ โอเค อย่างน้อยก็ตัดเขาไปได้1ตัวแล้วนะครับ มีสิทธิ์ได้ลุ้นขึ้นบ้านหรือว่าลุ้นจบได้แน่นอนนะ เรามี5คนครับ อย่าไปกลัว อย่าไปกลัวมูลาดสับไปก่อนเฮ้ยระวังโดนดักเงาโอเค มีท่า2ครับหลบ ulti ทูเรนได้แต่ว่าโดนไปทางด้านของเทนไถไปอยู่ดีแล้วพาลงหยานมาแล้วครับ เรียบร้อยครับกวาดหมด ตบหมดโอ้โห หยานสายล้านครับ ผมบอกเลยว่าสุดจัดนะ รอเพื่อนจ่ายหมดแล้วเราเข้าช็อตสุดท้ายครับโอ้โหหวานเจี๊ยบโอเค ทีมเขาก็เสียชีวิตไป3ตัวแล้วนะ เราจะเอาอะไรยังไงกันดีครับ จะ Dark หรือจะขึ้นบ้านดีนะ แต่ว่า creep มัน น่าจะขึ้นบ้านยากครับจริงๆ ไม่ค่อยยันสูงมากเท่าไหร่นะ Dark น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับสำหรับตอนนี้ โอเค เพื่อนเราก็เปิด Dark ไปแล้วนะครับ อันนี้แก้ของแป๊บแก้ของแป๊บ การเวทต้องเข้านะ ตัวเวททีมเขาก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมาโซนให้เพื่อนก่อนนะ เห็นลิเลีย1ตัวทูเรนอีก1ตัว การเวทก็คุ้มดีนะครับ ทั้งทูเรนทั้งลิเลียเนาะยอนยิงลูกศรคู่ไปก่อน โอเค ทีมผมได้ Dark มาแล้วนะครับ ปุ๊บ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 เอามาเคลียร์ มาดิเพื่อนมาดิเพื่อนอยากปะทะว่าโอ้โหแล้วสไลด์มาแบบนี้โอ้โหโคตรเจ็บเลยทำไมทอนแรงจังวะเรียบร้อยครับ ห้าวไม่ไหวนะ <laughs> โอ้โหโดนลุมปิดจะรั่ว โอเคโอเค ไม่เป็นไรครับมาตั้งหลักใหม่ตรงนี้นะลูกพี่เทนเดินผ่านไป1โอ้โห แล้ว map สว่างนะครับ อยู่ต่อไม่ได้นะ คนจะดักคิวนี่ขัดดาวรุ่งจัดนะครับตรงนี้ โอเค น่าจะได้มังกรแล้วโอ้โหเทนเข้ามาไถแต่ว่าโดนทางด้านเอสเตอร์ล็อกแล้วสวยครับ เป็นทางด้านยอนยิงเก็บเทนไปได้ โอเค ผมมาแล้วพาลงหยามา stun 3แล้วกวาดหมด พาลงดีเด่นหรือเปล่าช็อตนี้ กวาดหมดตี้เลยนะครับผมเอาไม่หมดเหลืออีกตัวหนึ่งโอ้โหแต่ว่าได้อยู่นะ กวาดไป 3 ตัวเลยนะครับ เรียกได้ว่าช็อต Last of the Year นะ เก็บ 3 เลยครับผม โอเค มูลาดน่าจะไล่บี้ลิงผมว่าลิงเขาน่าจะแบบไม่เอาอะไรแล้วแหละ เพื่อนโดนขนาดนั้นยังจะไปดันป้อมนะ แล้วก็น่าจะโดนมูลาดเราเก็บไปสวยครับ ตามสูตรนะ มูลาดเก็บลิงเราก็ตีป้อมจบบ้านสวยครับ โอเค แล้วก็ได้ victory มานะครับสำหรับตานี้ ไปดูกันดีกว่าว่าไอหยานหนุ่มน้อยผู้การซิ่ง หรือว่าพาลงหยานของผมเนี่ยจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับ รอลัดทั้งเกมเลยนะ ตานี้ไม่ค่อยได้มีช็อตนัวๆสักเท่าไหร่ฮะ ไปก็ไป rank Commander 3ขีดนะครับ แล้วก็ได้ MVP มาด้วยนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ